นึกถึงช่วงเวลาที่โลกแห่งนาฬิกาด้วยความหรูหราได้ผสมผสานกับไอคอน pop culture ที่คุณรักตั้งแต่เด็ก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน collaboration พิเศษของ Louis Erard x Astro Boy แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่การร่วมงานกันแบบธรรมดา แต่เป็นการผสานศิลปะความคิดสร้างสรรค์และความทรงจำอันแสนหวานไว้ในเรือนนาฬิกาจำกัดเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เรือนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวและจิตวิญญาณ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสำรวจที่อาจทำให้คุณตกตะลึง อยากรู้ไหมว่าทำไมมันถึงน่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้ Louis Erard กำลังเปิดประตูสู่จักรวาล pop culture อย่างเป็นทางการครั้งแรก ด้วยผลงานพิเศษ Louis Erard x Astro Boy รุ่น สองพันสามร้อยสี่สิบ นาฬิกาเรือนนี้ไม่เพียงแต่บรรจุศิลปะและ Design เท่านั้น แต่ยังรวบรวมความทรงจำวัยเด็กที่อบอุ่นไว้ด้วยมันไม่ใช่แค่ collab ธรรมดาธรรมดาแต่เป็นชิ้นงานที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณแท้จริงของแบรนด์และความหมายลึกซึ้งของฮีโร่ในยุคสมัยใหม่ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปนึกถึงการที่สัญลักษณ์เหล่านี้ไม่ได้อยู่บนหน้าจอเท่านั้น แต่มาอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณจริงๆ สำหรับแมนเวลเอมส์ผู้เป็น ซี อี โอ และเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังโปรเจกต์นี้เขาเรียกมันว่าก้าวแรกในเส้นทางสร้างสรรค์ระยะยาวที่นำเอาอ้างอิงทางวัฒนธรรมมาปรับให้เข้ากับนาฬิกา สองพันสามร้อยสี่สิบ อย่างชาญฉลาด โดย Astro Boy ได้รับเลือกเป็นแรงบันดาลใจชิ้นแรก ไอคอนที่ทั้งเขาและแฟนๆทั่วโลกเติบโตมาด้วยกัน และนี่อาจเป็นจุดที่ใครหลายคนอาจถกเถียงกันว่าการนำตัวการ์ตูนมาผสานกับเครื่องประดับหรูหรานี้มันเหมาะสมแค่ไหน บางคนอาจมองว่ามันเป็นการยกระดับ pop culture แต่คนอื่นอาจเห็นว่ามันทำให้วัฒนธรรมดั้งเดิมของนาฬิกาถูกบิดเบือนไป เล็กน้อยแล้วคุณคิดอย่างไร ลองพูดคุยกันดูในคอมเมนต์สิ ฮีโร่สามมิติบนหน้าปัด จุดเด่นที่ทำให้ตื่นตาตื่นใจ รุ่นพิเศษนี้ผลิตจำกัดเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เรือนเท่านั้น และมันโดดเด่นด้วยวิธีการนำเสนอ Astro Boy ในแบบที่ไม่ใช่แค่พิมพ์ลงบนหน้าปัดแบบแบนๆ แต่ถูกสร้างขึ้นเป็นชิ้นงานสามมิติที่มีเลเยอร์และความลึกชัดเจนให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังทะยานออกมาจากจอภาพยนตร์เพื่อเข้าสู่โลกของเรา Louis Erard ร่วมมือกับ Tezuka Productions เพื่อนำภาพประกอบต้นฉบับจากซีรีส์ยุคแรกๆมาปรับแต่งใหม่ผ่านเทคนิคขัดและแกะลึกอย่างละเอียดบนหน้าปัดด้านหลังของ Astro Boy มีวายร้ายประจำเรื่องปรากฏในโทนสีดำเข้มที่ดูนิ่งสงบแต่ทรงพลังพร้อมฉา ก็เมโทรซิตี้ที่ตกแต่งด้วยซาตินลายตั้งเพื่อสร้างมิติที่สมจริงและเชื่อมโยงภาพแบบคลาสสิกเข้ากับงานวิศวกรรมยุคใหม่นี่คือการผสมผสานที่อาจทำให้บางคนสงสัยว่ามันยังคงความหรูหราของนาฬิกาชั้นสูงหรือเปล่าแต่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ pop culture มันคือการเฉลิมฉลองที่ทรงคุณค่า ฐานครีเอทีฟใหม่ของรุ่น สองพันสามร้อยสี่สิบ พัฒนาการที่น่าสนใจ ตัวเรือนของรุ่น Astro Boy นี้ใช้แพลตฟอร์ม Louis Erard สองพันสามร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นนาฬิกาสปอร์ตไฮบริดรุ่นใหม่สุดล้ำของแบรนด์ที่ใช้เวลาออกแบบยาวนานถึง สาม ปีเพื่อให้มั่นใจในคุณภาพและความทนทานเช่นตัวเรือนที่ทำจากไทเทเนียมขัดด้านที่เบาแต่แข็งแรงขอบและเม็ดมะยมจากสเตนเลสสตีลขัดเงาที่ดูหรูหราความบางเพียง แปดจุดเก้าห้า มิลลิเมตรที่เหมาะสำหรับการสวมใส่ทุกวันและสายเชื่อมต่อสองวัสดุแบบขัดด้านสลับขัดเงาที่เพิ่มความน่าสนใจและความสบาย สองพันสามร้อยสี่สิบ นี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในเส้นทาง Design ของ Louis Erard และเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการสอ ร่างงานตีความทางวัฒนธรรมในอนาคตอีกหลายชิ้น นึกถึงการที่แบรนด์นี้กำลังเตรียมเปิดมุมมองใหม่ๆ ที่อาจรวมถึงไอคอนอื่นๆ เช่นตัวเอกจากเรื่องราวสมัยใหม่ แต่จะเป็นอย่างไรหากมันไม่ได้ถูกทุกคนยอมรับ นี่อาจเป็นจุดที่เกิดการถกเถียงเชิงสร้างสรรค์ หน้าแดชบอร์ดแห่งจิตวิญญาณ pop culture เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเรื่องราว หน้าปัดของเรือนนี้ถูกออกแบบให้เรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่มีตัวเลขหรือความรกที่ไม่จำเป็นมีเพียงเรื่องราวที่คุณสามารถอ่านผ่านมิติของงานฝังหลายชั้น Astro Boy ในโทนสีสดใสถูกล้อมรอบด้วยกลุ่มควันและเมฆที่ร่องลึกอย่างละเอียดในขณะที่วายร้ายในเงาสีดำซ่อนตัวอยู่ด้านหลังเพื่อเพิ่มความตึงเครียดวงแหวนด้านในมีสเกลนาทีเคลือบด้วย Super LUMINOVASLNC หนึ่ง สีฟ้าที่สว่างวาวในยามค่ำคืนทำให้มันดูโมเดิร์นและใช้งานได้จริงภาพรวมคือหน้าปัดที่ทั้งสนุกสนานเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและยังคงความงามแบบเรือนเวลา ชั้นสูงและนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไปมันไม่ใช่แค่เรื่องของเวลาที่บอกแต่เป็นการเล่าเรื่องที่กระตุ้นจินตนาการของคุณ มากกว่านาฬิกาคือความหวังในแบบ Astro Boy ความหมายที่ยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง Astro Boy ของโอซามุ Tezuka ไม่ได้เป็นแค่ตัวการ์ตูนธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของมนุษยธรรมความเท่าเทียมและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขระหว่างมนุษย์เครื่องจักรและสรรพสิ่งอื่นๆแนวคิดเหล่านี้ยิ่งมีความสำคัญในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีและสังคมผสมผสานกันอย่างเข้มข้นในรุ่น สองพันสามร้อยสี่สิบ นี้ Louis Erard ไม่ได้สร้างแค่ชิ้นงานศิลป์บนข้อมือแต่ถ่ายทอดจิตวิญญาณของ Astro Boy ให้กลายเป็นเรือนที่มีหัวใจสำหรับนักสะสมที่มองหาความหมายลึกกว่าพื้นผิวและนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้บางคนถกเถียงว่าการนำธีมป๊อปคัลเอ จอมาสู่โลกนาฬิกาหรูหรานี้เป็นการช่วยให้วัฒนธรรมยอดนิยมเข้าถึงผู้คนมากขึ้นหรือเป็นการทำให้มันกลายเป็นสินค้าทางการค้า เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นลองนึกถึง Astro Boy เป็นเหมือนฮีโร่ในเรื่องราวที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของความยุติธรรมในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและนาฬิกาเรือนนี้ก็เช่นกันมันไม่ใช่แค่เครื่องบอกเวลาแต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราคิดถึงการอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียม จะเห็นว่า collaboration นี้ไม่ใช่แค่การขายสินค้าแต่เป็นการเชื้อเชิญให้เราคิดถึงวัฒนธรรมและอนาคตแล้วคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการผสม pop culture กับนาฬิกาพรีเมียมแบบนี้มันทำให้ไอคอนเหล่านี้เข้าถึงง่ายขึ้นหรือทำให้มันสูญเสียความพิเศษไปลองบอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันนะเราอยากฟังมุมมองจากทุกคน